I'm swimming in
สวัสดีครับผม SC นัทครับ วันนี้ จะมาเข้าโหมดสถานการณ์กันที่ผมชอบโดยส่วนตัวเลยนะครับ ก็คือโหมดการงีบหลับครับของรถ Deepal S07 ครับผม มาดูกันครับ โอเคครับ นี่นะครับอันดับแรกเราก็มาที่รูปบ้านก่อนเลย เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่รูปบ้าน อันดับแรกเลยเรามากดที่ตัวสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกที่โหมดสถานการณ์ โหมดงีบหลับนะครับ แล้วก็ปิดประตูครับผม1 นาทีแล้วกัน โป๊ะ ก็รอครับ ประมาณ1 นาที ระบบงีบหลับเขาจะดันตัวเราขึ้นมา ให้เราพร้อม ที่จะ เดินทางต่อไปได้ครับ มันก็จะมีเสียงเตือนครับว่า จะปลุกเราแล้วนะ เบาะก็จะปรับมาในตำแหน่งที่พร้อมขับขี่ครับ ประมาณนี้เลยครับสำหรับโหมดงีบหลับก็ เหมาะครับกับคนที่รอแฟน รอคุณพ่อคุณแม่ช้อปปิ้งหรือจับจ่ายซื้อสอย นะครับโหมดนี้ เหมาะมาก โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นโหมดงีบหลับนะครับ ก็เหมาะกับคนที่รอแฟน แล้วก็รอพ่อแม่ทำธุระ หรือรอสัตว์เลี้ยงที่อยู่แบบว่าเอาเข้าไปในให้หมอเขา ตรวจนะครับ ก็ใครสนใจนะครับตัว SO7 ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ผม SC นัทครับ Deepal Galax วงแหวนกาญจนาครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Everything you said, I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love.